ดี หากเจ้ารักษาเพื่อนของข้าได้ ข้าจะจ่ายให้เจ้า80,000ตำลึงทอง แต่ว่า หากเจ้ารักษาเพื่อนข้าไม่ได้ ข้าจะฆ่าเจ้า มือเป็นไรไหม หากเจ้ากล้าข่มขู่แม่นางคนนี้อีกแล้วก็ ข้าจะตัดหัวเก้าชั่วโคตร เอาล่ะ ให้ข้าพบผู้ป่วยก่อนเถอะ ตามข้ามา ทางนี้ อ้อ จริงสิ เพื่อรักษาโรคที่ไม่มีทางรักษาหาย ข้าขอยืมเข็มเงินลำแสงสีม่วงนี้ก่อนนะ เขาเป็นอะไรไปน่ะ คนผู้นี้ ตับของผู้ป่วยบวมและมีเนื้อเยื่อตาย มีหนองในหน้าอกและช่วงท้อง ข้าไม่เคยเห็นโรคนี้มาก่อน เกรงว่าแม้แต่พระเจ้าก็ไม่อาจช่วยเขาได้ พวกเจ้ามาจากแคว้นตงหลิงหรือ เจ้า แม้ว่าเสื้อผ้าของพวกข้าจะไม่เหมือนกับแคว้นเซี่ยวของพวกเจ้า แต่เจ้ารู้ได้เช่นไรว่าพวกข้ามาจากแคว้นตงหลิง เพราะโรคนี้เป็นโรคที่มีลักษณะเฉพาะของทุ่งหญ้า รอบๆแคว้นเซี่ยมีเพียงแคว้นตงหลิงเท่านั้นที่ตั้งอยู่บนทุ่งหญ้า เจ้าไม่ใช่หมอกำมะลอธรรมดาจริงๆสินะ ที่แท้รู้จักไข่อสูรด้วย ไข่อสูร ชื่อที่พวกเจ้าตั้งให้กับโรคนี้ ทำตัวเป็นจูนิเบียวเกินไปแล้วนะ จูนิเบียว ที่เจ้าพูดหมายความว่าอะไร หลังจากที่เป็นโรคนี้ท้องก็จะบวมเหมือนกับคนท้อง โรคนี้เป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาหายได้ หลายพันปีที่ผ่านมาก็ไม่มีใครสามารถมีชีวิตรอดได้ดังนั้นจึงเรียกว่าไข่อสูร นอกจากไม่มีใครรักษาโรคนี้ได้มาพันปี เช่นนั้นจึงเป็นเรื่องสมเหตุสมผลที่คุณหนูเซินจะรักษาโรคนี้ไม่ได้ เจ้าอย่าทำให้คุณหนูเซินลำบากใจสิ ไม่ได้ผลหรอก ข้าก็บอกไปแล้ว เฮ้ย เอาล่ะ ใครบอกว่าข้ารักษาไม่ได้ล่ะ โรคนี้คือโรคพยาธิในตับ บนทุ่งหญ้าคนเลี้ยงแกะต้องใช้สุนัขล่าเนื้อในการล่าสัตว์ มีไข่พยาธิอยู่ในอุจจาระของสุนัขล่าเนื้อ เหมือนหนอนเหล่านี้ติดกับขนสัตว์ พวกมันจะถูกดูดเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจ หนอนชนิดนี้เรียกว่าพยาธิในตับหลังจากเข้าสู่ร่างกายมนุษย์แล้วก็จะกลายเป็นปรสิต เมื่อมีหนอนในตับท้องก็จะบวมตามธรรมชาติหนอนชนิดนี้จะกัดกินตับและเกิดหนอง เมื่อหนอนไม่สามารถขับออกไปได้ดังนั้นช่วงท้องก็จะนูนขึ้นเหมือนคนท้อง เป็นอย่างนี้นี่เองคุณหนูเซินมีความเชี่ยวชาญด้านทักษะการแพทย์จริงๆด้วยคำพูดพวกนี้ข้าเข้าใจแจ่มแจ้งแล้ว คุณหนูเซินในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว แล้วหนอนในช่องท้องของเขาล่ะ หากตับของผู้ป่วยคนนี้เต็มไปด้วยหนอนแล้วจะช่วยเขายังไงล่ะ หากคนไม่มีตับแล้วจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรล่ะ ถูกต้อง หากคนไม่มีตับก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ แสดงให้เห็นว่าตับส่วนหนึ่งของเขายังคงสมบูรณ์ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะรักษาเขา แค่ระบายหนอนออกมาจากนั้นก็ผ่าท้องของเขา ส่วนของตับที่มีหนอนเจริญเติบโตออก ผ่าท้องและตัดตับทิ้งงั้นหรือ เจ้าบ้าไปแล้วหรือ เจ้าปฏิบัติกับเพื่อนข้าเหมือนสัตว์งั้นหรือ ภายใน2 วัน เพื่อนของเจ้าจะตายอย่างไม่ต้องสงสัย หากเจ้าเชื่อข้าเขาก็จะมีชีวิตรอด ทำไมแววตาของนางถึงได้แน่วแน่เช่นนี้ ดวงตาของนางช่างใสราวกับทะเลสาบที่บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ แววตาเช่นนี้ไม่สามารถหลอกลวงคนได้ ได้ข้าเชื่อเจ้า เจ้ารักษาเถอะ ได้เจ้าของร้าน โปรดช่วยเตรียมถังไม้ขนาดใหญ่ เข็มเย็บผ้าขนาดใหญ่ม้วนด้ายฝ้ายที่สะอาด สุราแรงๆ1 ขวดและยังมีกริชอันเล็กๆที่แหลมคม ถังน้ำเข็มเย็บผ้าม้วนด้ายและเหล้าแรงๆล้วนมีทั้งหมดแต่ว่ากริชอันเล็กๆที่แหลมคมนี้ ที่นี่คือโรงหมอไม่สามารถหาของเช่นนี้ได้ ใช้กริชนี่สิ กริชนี้สวยงามมาก เหมือนว่ากริชนี่จะมีมูลค่ามาก เสียงมังกรขับขาน เสียงของมังกรอีกแล้ว อันดับแรกก็หาจุดฝังเข็มซูก่อน เทียนซูก่อน ต่อมาจุดว่ายหลิง จุดฮวาโร่ จุดไถอี้ จุดเหลียงเหมิน จุดสุดท้ายก็จุดชี่เซ่อ ฝังเข็ม6 จุดภายในอึดใจเดียวเป็นวิธีที่เฉียบขาดและรวดเร็วมาก แม้แต่ท่านอาจารย์ของข้าก็มิอาจเทียบนางได้เลย เออ สุดยอดเลยเหมือนว่าเจ้าไม่ได้หลอกข้าจริงๆสินะ ต่อไปเป็นฉากสำคัญแล้ว ขอให้ทุกคนอยู่ห่างจากข้า15 เมตร ภายในเวลา15 นาทีอย่าได้มารบกวนข้า ห่างออกไป15 เมตร ร่ายรำ ท่าทางของนางในตอนนี้ช่างงดงามเสียจริง ทุกท่วงท่าของนางที่สาดเหล้านั้น กริชของพี่รองหลังจากที่เปียกแล้วดูดีขึ้นเลย ผู้ชายคนนี้มองผิดจุดหรือเปล่านะ คุณหนูเอากริชแทงลงไปทะลุอกของเขาจริงหรือ นี่ไม่นับว่าเป็นการฆ่าคนหรอกหรือ จะทำยังไงดีล่ะ ทำยังไงดี ในยุคนี้มีกริชที่แหลมคมแบบนี้ได้ยังไงกัน กริชเล่มนี้ทำให้เวลาการผ่าตัดของฉันสั้นลง2 ใน 3เลยนะ ทำไมกลิ่นแปลกๆล่ะ พวกเจ้าขนาดนั้นเชียวหรือ ไม่ขนาดนั้นได้ยังไงล่ะ ข้าเห็นการเข่นฆ่าบนทุ่งหญ้ามาตั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว แต่ไม่เคยเห็นเหตุการณ์ที่นองเลือดเช่นนี้เจ้าเป็นปีศาจหรือ ทำไมเจ้าไม่มีร่องรอยแห่งความหวาดกลัวบนใบหน้าเลยล่ะ ความหวาดกลัวหรือ ข้าเป็นหมอ เจ้ารู้หรือไม่ว่าหมอคืออะไร หากใจไม่นิ่งพอ ก็อย่าได้เป็นหมอ นึกไม่ถึงเลยว่านางจะจิตใจนิ่งสงบเช่นนี้ แม่ทัพเหล็กฟื้นแล้วหรือ ผ่าท้องและตัดตับออกมาสามารถรักษาโรคไข้อสูรได้จริงๆหรือ ผ่าท้องและตัดตับออกมาทำไมถึงไม่ตายล่ะ ข้าร่ำเรียนวิชาแพทย์มามากกว่า50 ปี ไม่เคยเห็นเรื่องแปลกประหลาดเช่นนี้มาก่อน คุณหนูเซินโปรดชี้แนะด้วย ผ่าท้องไม่ใช่เรื่องยากหรอก เพียงแค่ต้องออกแรงใช้กริช ใช้ความแม่นยำในการเคลื่อนกริช หลีกเลี่ยงกระดูกอวัยวะภายในและพังผืด แม้ร่างกายคนจะบาดเจ็บไปทั้งตัว แค่เย็บแผลก่อนที่เขาจะเสียเลือดจนเกินไป ข้าก็สามารถทำให้คนไม่ตายได้ ส่วนการตัดตับนั้นง่ายกว่านี้มาก มีอวัยวะหลายอย่างในร่างกายมนุษย์ที่สามารถงอกใหม่ได้ ในกรณีของตับนั้น หากตัดออกไป4 ใน 5ส่วนก็ไม่เป็นอะไร พักผ่อนสักระยะก็จะหายดีแล้ว พี่รอง พี่แน่ใจหรือขอรับว่าจะแต่งงานกับสตรีนางนี้ แฮ่ ท่านผู้สืบทอด ข้า เอ๊ะ ทำไมข้าถึงไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดทรมานแล้วล่ะ ใช่แล้วท่านแม่ทัพเหล็ก โรคไข้ปีศาจของเจ้ารักษาหายแล้วล่ะ อะไรนะขอรับ มีคนสามารถรักษาโรคไข้ปีศาจให้หายได้ด้วยหรือ เป็นไปไม่ได้ หลายพันปีก่อนท่านมหาปุโรหิตของแคว้นตงหลีของเรากล่าวว่า มีเพียงพระโพธิสัตว์เท่านั้นที่ทำลายคำสาปแช่งนี้ได้ พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์หรือ พระโพธิสัตว์แน่ๆ ทำไมถึงงดงามขนาดนี้ จะต้องเป็นพระโพธิสัตว์แน่ๆ เอ๊ะ พระอะไรนะ พระโพธิสัตว์ <sighs> ข้าไม่ใช่พระโพธิสัตว์ ข้าเป็นแค่หมอคนหนึ่ง เกิดมาสวยก็เป็นพระโพธิสัตว์แล้วเหรอ บ้าอะไรกันเนี่ย พระโพธิสัตว์ข้ารู้ว่าท่านคือพระโพธิสัตว์ ให้ตายสินึกไม่ถึงเลยว่าชีวิตนี้ข้าจะได้พบกับพระโพธิสัตว์ เฮ้ย คนสมัยก่อนเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ไม่มีทางแก้ไขได้จริงๆเลยสินะ คุณชายท่านนี้บอกว่าจะให้ข้า 80,000 ตำลึงทอง เจ้าจะรักษาคำพูดหรือไม่ ข้ารักษาคำพูดแน่นอน ตอนนี้ข้าได้ 80,000 ตำลึงทองแล้ว เช่นนั้นเข็มลำแสงสีม่วงนี้ก็เป็นของข้า กริชล้ำค่านี้คืนให้เจ้า เขาเหมือนกับนักฆ่าในคืนนั้นมากเลย นี่เธอหมกมุ่นในกามหรือไง ทำไมวันๆเอาแต่คิดถึงนักฆ่ารูปหล่อคนนั้นล่ะ อารมณ์ผู้ป่วยกำลังพลุ่งพล่านเพราะข้า เช่นนั้นข้าจะอยู่ที่นี่นานไม่ได้แล้วล่ะ ให้ผู้ป่วยงดอาหาร3 วันพักฟื้นอีกครึ่งเดือน แย่ละ ข้ายังไม่ได้ถามชื่อของนางเลย แต่นางงามถึงเพียงนี้ ต้องมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วเมืองหลวงแน่ๆ ถามหานางคงไม่ยากหรอก หากเจ้ากล้ายุ่งกับนางแล้วก็ ข้าจะทำลายแคว้นของเจ้า พี่รองหล่อมากเลยขอรับ เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าคือใคร ผู้สืบทอดของแคว้นตงหลิง รู้ฐานะของข้าแล้วยังกล้าพูดจาเช่นนี้กับข้าอีก ในโลกนี้มีเพียงคนเดียวดูท่าว่าเจ้าจะเป็น เสวียนอ๋องแห่งแคว้นเซี่ย เข็มเล่มนี้มูลค่า 80,000 ตำลึงทองช่างประเมินค่าไม่ได้เสียจริง ทำไมน้องหกนั่นถึงได้ให้ฉันล่ะ ตัวตนของเขากับชายที่สวมหน้ากากนั่นคือใครกันแน่ มันมีอะไรแปลกๆระหว่างนั้นกันนะ คุณหนู นี่ก็เที่ยงแล้วเซียงหมิงหิวแล้วเจ้าค่ะ เราซื้อผักพวกนี้กลับจวนกันเถอะ เซียงหมิงจะทำอาหารที่ถนัดให้คุณหนูทานเองเจ้าค่ะ เซียงหมิง วันนี้เราหาเงินได้เยอะเลยนะ ทำไมต้องกลับไปทำกับข้าวกินที่บ้านด้วยล่ะ เร็วเข้าข้าจะพาเจ้าไปร้านอาหาร อะ ไปที่ร้านอาหารต้องใช้เงินมากเลยนะเจ้าคะ เซียงหมิงตั้งแต่เจ้าติดตามข้าไม่เคยได้กินอาหารที่ร้านอาหารเลยใช่ไหม วันนี้ให้ข้าพาเจ้าไปกินของอร่อยๆเถอะ เซียงหมิงของข้าผอมไปแล้ว ทำไมจับแล้วไม่รู้สึกถึงสัมผัสเลย ต้องรีบขุนให้อ้วนซะแล้ว คุณหนูเซียงหมิงรู้แล้วเจ้าค่ะ เซียงหมิงจะต้องหาทางให้ตัวเองมีเนื้อมีหนังให้ได้เจ้าค่ะ คุณหนูจับแล้วจะได้รู้สึกถึงสัมผัส ได้ยินมาว่าหอติ่งเซียงนี้เปิดได้มา2 เดือนแล้ว เป็นภัตตาคารที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหลวง เซียงหมิงเราไปลองกินฝีมือของพวกเขากันเถอะ คุณหนูท่านนี้ ท่านมาทานอาหารที่หอติ่งเซียงของเราหรือขอรับ กติกาเช่นนี้ต้องถูก เช่นนั้นต้องไล่ลูกค้าของเราออกไปหมดแน่ๆ ทางเราไม่ค่อยจะสะดวกเล็กน้อย นี่เงิน50 ตำลึง สั่งอาหารที่แพงที่สุดอย่างละ10ที่เหลือเป็นรางวัลของเจ้า ข้ากับสาวใช้จะหาที่นั่งไกลๆ ริมหน้าต่างไม่ให้มีผลกระทบต่อกิจการของเจ้า50 ตำลึงหรือขอรับ นี่สามารถกินที่นี่ได้ตั้งครึ่งเดือนเลยนะ คุณหนูท่านนี้ฟุ่มเฟือยอย่างไม่คาดคิดเลย คุณหนูเชิญนั่งขอรับ ข้าน้อยจะไปบอกพ่อครัวให้เตรียมอาหารให้ ว้าว อาหารน่ากินมากเลย มีสีส้ม มีสีสัน กลิ่นหอมๆ น่ากินจริงๆ พ่อครัวสมัยโบราณเอาใจใส่การปรุงอาหารมากกว่าพ่อครัวสมัยใหม่ อาหารทุกจานของที่นี่ล้วนเป็นฝีมือที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปี ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบที่ยอดเยี่ยมและทักษะการปรุงอาหารคนปัจจุบันก็ไม่สามารถหากินได้อีกแล้ว อืม อร่อย คุณลูกค้า เชิญด้านในเจ้าค่ะ เสิ่นเมิ่งเตี๋ย ฉู่เชียนเฉียน ฉู่เชียนเชียน บุตรีเสนาบดีฝ่ายขวา พวกหล่อนนี่เองเสิ่นเมิ่งเตี๋ย สุนัขรับใช้ของเสิ่นไป๋เหลียน และยังมี ฉู่เชียนเชียน อันที่จริงก่อนหน้านี้เจ้าของร่างเดิมเป็นจะล้มป่วยก็เป็นเพื่อนสนิทกับเธอคนนี้ ก่อนที่เจ้าของร่างเดิมจะป่วยครึ่งเดือนก่อนเธอแวะไปที่บ้านครั้งหนึ่ง แต่หลังจากที่ป่วยแล้วชูเชียนเชียนก็มาแค่ครั้งเดียว